สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Weekly Wrap สรุปข่าวสารเศรษฐกิจและการลงทุนในรอบสัปดาห์ โดยคลิปนี้เป็นช่วงเวลาระหว่างวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันยี่สิบเอ็ด ครับ คลิปนี้วิบนำข้อมูลมาจาก สาม แหล่งด้วยกัน คือหลักทรัพย์ เค จี ไอ บลจ. Tisco และก็กรุงศรี Exclusive นะครับ มาเริ่มข่าวสารเกี่ยวกับเศรษฐกิจสหรัฐกันครับ ดัชนียอดค้าปลีกสหรัฐเติบโตดีกว่าคาดในเดือนกันยา แสดงถึงสถานการณ์ที่กำลังเปลี่ยนไปในทิศทางที่ดีขึ้น แม้ในระยะยาวยังมีปัญหาเรื่อง supply chain ท่ามกลางความกังวลต่อภาวะคอขวดของห่วงโซ่อุปทานในสหรัฐ ผู้บริโภคกลับมีอัตราการใช้จ่ายสูงกว่าที่คาด แม้ในเดือนที่ผ่านมารัฐบาลไม่ได้มีการต่ออายุมาตรการช่วยเหลือและมีการกลับมาแพร่ระบาดของโควิดสายพันธุ์เดลต้า แต่ยอดขายดังกล่าวกลับปรับตัวเพิ่มสูงขึ้น แสดงให้เห็นถึงสถานการณ์ของการแพร่ระบาดที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้น และได้รับอานิสงส์จากการกลับมาทำงานของคนวัยทำงาน และนักเรียนที่เพิ่มการใช้จ่ายให้แก่ภาคธุรกิจ อย่างไรก็ตามในระยะยาวนั้นยอดค้าปลีกอาจไม่ได้เติบโตขึ้นอย่างแข็งแกร่งต่อไป หากปัญหาทางฝั่งของภาคอุปทานและเงินเฟ้อที่ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นยังไม่ได้รับการคลี่คลาย เป็นเหตุให้ทางประธานาธิบดีโจไบเดนนะครับ ได้ทำการอนุมัติการเปิดท่าเรือฝั่งแคลิฟอร์เนียตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เพื่อบรรเทาปัญหาการขาดแคลนสินค้าและแรงกดดันต่อเงินเฟ้อที่สูงขึ้น ข่าวต่อไปครับ Goldman Sachs คาดราคาบ้านยังพุ่งต่อหนุนเงินเฟ้อให้ปรับตัวขึ้นต่อไปได้ Goldman Sachs ออกมาเปิดเผยคาดการณ์ราคาบ้านในสหรัฐว่าจะยังพุ่งตัวต่อไปอีก สิบหกเปอร์เซ็นต์ ในปี สองพันยี่สิบสอง แม้ว่าในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ราคาบ้านจะปรับตัวขึ้นสูงเกินกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ตาม โดยปัจจัยของการขาดแคลนบ้านที่จำนวนบ้านที่พร้อมขายในตลาดจะยังไม่สมดุลกับความต้องการต่อเนื่องมาจากในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่จำนวนบ้านหลงเหลืออยู่ในระดับต่ำ และมีจำนวนของประชากรยุคใหม่ที่ตัดสินใจจะซื้อบ้านหลังแรกมากกว่าที่เคยเป็นจากเหตุการณ์โควิด ขณะที่ในฟากของผู้ก่อสร้างต้องเผชิญปัญหาด้านการขาดแคลนแรงงานและวัสดุก่อสร้าง นอกจากนี้ในอีกมุมหนึ่ง ภายใต้สภาวะเงินเฟ้อนี้ ความร้อนแรงของกลุ่มอสังหาริมทรัพย์ยังได้รับความสนใจจากนักลงทุนบางกลุ่มที่เข้าซื้อบ้านเพื่อเก็งกำไรจากคุณลักษณะของการเป็น Real Asset อย่างไรก็ตามหากเจาะลึกเข้าสู่โครงสร้างของอัตราเงินเฟ้อ ซี พี ไอ จะพบว่ากลุ่มที่พักอาศัยมีสัดส่วนสูงถึง หนึ่งในสาม ของดัชนี ดังนั้นราคาบ้านที่ยังมีปัจจัยหนุนให้ปรับตัวขึ้นต่อไปได้ จะยังเป็นแรงผลักดันให้อัตราเงินเฟ้อสามารถดำรงอยู่ในอัตราสูงและนานกว่าคาด ข่าวต่อมาครับ แผนขึ้นภาษีเงินได้นิติบุคคลสหรัฐส่อแววไม่สำเร็จ ภาคธุรกิจและพรรครีพับลิกันเองมองว่าจะเป็นตัวฉุดรั้งการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ จากการประชุมภายในรัฐสภาสหรัฐในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา คาดว่าร่างกฎหมายการขึ้นภาษีเงินได้นิติบุคคลของพรรคเดโมแครต โดยคุณโจไบเดนเนี่ยนะครับ น่าจะไม่สามารถที่จะสำเร็จลุล่วงไปได้ตามที่คุณโจไบเดนต้องการ ด้านสภาคองเกรสหรือว่าทางด้านสวของเขานะครับ ก็ปฏิเสธการให้ความเห็นเกี่ยวกับเรื่องนี้ ซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยคุณโจไบเดนก็เคยวางแผนเอาไว้นะครับ ว่าอยากจะขอปรับขึ้นภาษีนิติบุคคลเนี่ย ให้สูงขึ้นไปถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ ครับ จากเดิมในสมัยของคุณทรัมป์ที่ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ โดยคุณไบเดนหวังว่าการขึ้นภาษีจะสามารถระดมทุนได้มากถึง หนึ่งจุดเจ็ดห้า ล้านล้าน ยู เอส ดอลลาร์ เพื่อใช้จ่ายในโครงการด้านเศรษฐกิจ และสามารถเป็นเครื่องมือในการลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมได้ เพื่อสร้างความเติบโตทางเศรษฐกิจที่ยั่งยืนในอนาคต ทั้งนี้นะครับ ภาคธุรกิจและพรรครีพับลิกันเนี่ยค่อนข้างที่จะไม่เห็นด้วยกับแนวคิดของคุณโจไบเดน โดยมองว่าการขึ้นภาษีนิติบุคคลเนี่ยจะไปเป็นตัวฉุดรั้งการฟื้นตัวของเศรษฐกิจ หลังจากที่ต้องเผชิญกับการแพร่ของโรคระบาดโควิดที่ผ่านมา ผลสรุปของเรื่องนี้นะครับ อาจจะต้องรอการประกาศอย่างเป็นทางการในอนาคต ซึ่งก็คาดว่าจะต้องมีการเจรจาต่อรองปรับเปลี่ยนข้อบังคับ เพื่อให้เป็นที่พึงพอใจของทุกๆฝ่าย หรือเดโมแครตเองอาจต้องเสนอทางเลือกอื่นสำหรับการระดมทุนในโครงการต่างๆครับ อันนี้ก็ต้องติดตามดูกันต่อไป ก็ ถ้าใครเคยตามดูการให้สัมภาษณ์ของคุณเคที่วูดครับ ก็จะบอกว่าการที่บอกว่าจะปรับขึ้นภาษีไปสู่ถึงระดับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ย น่าจะไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะครับ น่าจะต้องมีการต่อรองลงมา ก็ ดูแล้วแหละ ก็คิดว่าน่าจะมีการปรับขึ้นแต่ไม่น่าจะสูงถึง ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้ก็รอติดตามกันต่อไปนะครับ มาดูที่ข่าวสารเกี่ยวกับหุ้นทั่วโลกกันบ้าง ปัญหา supply chain disruption เป็นอีกความเสี่ยงที่ต้องจับตาในขณะนี้ ทั่วโลกในตอนนี้กำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนวัตถุดิบ สินค้าต่างๆปรับตัวเพิ่มเร็วขึ้น ซึ่งสาเหตุที่สำคัญอันนึงก็มาจากปัญหาการขาดแคลน supply โดยหลายประเทศในขณะนี้ต่างก็ต้องเผชิญกับวิกฤตที่แตกต่างกันนะครับ เช่นในจีนเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนพลังงาน ทำให้บางโรงงานต้องมีการหยุดการผลิต ในสหรัฐและยุโรปมีปัญหาการขาดแคลนแรงงาน โดยเฉพาะคนขับรถขนส่ง นอกจากนี้ทั่วโลกก็กำลังเผชิญกับปัญหาการขาดแคลนเรือขนส่ง และการขาดแคลนวัตถุดิบที่สำคัญที่ใช้ในการผลิตอย่างเช่นชิปชิปเซมิคอนดักเตอร์นะครับ ปัญหา supply chain disruption ตอนนี้ถือเป็นปัญหาหลักที่เริ่มส่งผลกระทบในด้านลบกับเศรษฐกิจทั่วทั้งโลก ทำให้การเติบโตของเศรษฐกิจชะลอตัวลง บริษัทที่มีต้นทุนที่สูงขึ้น อัตราการทำกำไรลดลง และเป็นอีกความเสี่ยงที่อาจกระทบต่อเงินเฟ้อ นักวิเคราะห์ประเมินว่าสถานการณ์ดังกล่าวเนี่ยอาจจะยังคงสร้างผลกระทบในช่วงนี้ และยังต้องใช้เวลาในการเข้าสู่ภาวะสมดุล และก็ต้องคงต้องใช้ระยะอีกระยะหนึ่งนะครับ ก็จะกลับเข้ามาสู่ภาวะสมดุล มาดูข่าวสารเกี่ยวกับหุ้นเอเชียกันบ้าง จี ดี พี จีนไตรมาสสาม โตขึ้น สี่จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ year on year แต่ก็ถือว่าเป็นการขยายตัวที่ชะลอลงนะครับ ในขณะที่ยอดค้าปลีกเดือนกันยาเริ่มที่จะฟื้นตัว จีนประกาศตัวเลข จี ดี พี ไตรมาสสามออกมานะครับ ชะลอตัวลงจากตัวเลขภาคอุตสาหกรรม และการลงทุนในสินทรัพย์คงทน ขณะที่ตัวเลขยอดค้าปลีกเนี่ยขยายตัวดีขึ้นกว่าเดือนสิงหาคม และมากกว่าที่นักวิเคราะห์คาดการณ์เอาไว้ครับ ทางบลจ.ทิสโก้นะครับ ยังคงมีมุมมองเป็นบวกต่อเศรษฐกิจจีนในระยะข้างหน้า โดยมองว่าปัญหาวิกฤตเอเวอร์แกรนด์เนี่ยไม่น่าจะบานปลาย หลังจากที่รัฐบาลจีนก็ออกมาให้ความมั่นใจว่าจะเข้ามาดูแลและไม่ให้ลุกลามไปสู่ภาคการเงิน ด้านปัญหาพลังงานนะครับ รัฐบาลก็ได้มีคำสั่งให้เพิ่มการนำเข้าถ่านหิน รวมถึงให้เหมืองในจีนเนี่ยกลับมาผลิต เพื่อให้เพียงพอต่อความต้องการที่เพิ่มสูงขึ้นนะครับ ทำให้ตัวเลขการส่งออกและการใช้ไฟฟ้าเริ่มกลับมาเพิ่มขึ้นในเดือนที่ผ่านมาครับ ก็ดูแล้ว เอ่อ เรื่องของเศรษฐกิจจีนที่ชะลอตัวลงเนี่ยก็อาจจะทำให้รัฐบาลเนี่ยคลายความเข้มงวดเกี่ยวกับนโยบายต่างๆลงนะครับ ข่าวต่อมาครับ ธนาคารกลางจีนหรือว่า พี บี โอ ซี ชี้ความเสี่ยงของ Evergrande นั้นสามารถที่จะควบคุมได้ ประธานของ พี บี โอ ซี หรือว่านายยี่กังนะครับ ได้กล่าวถึงสถานการณ์ของบริษัท China Evergrande ว่าทางการจีนเนี่ยสามารถควบคุมความเสี่ยง ไม่ให้กระจายในวงกว้างจนสามารถที่จะไปกระทบต่อเศรษฐกิจและสถาบันการเงินได้ครับ Evergrande เนี่ยถือเป็นความเสี่ยงที่เฉพาะเจาะจงเป็นรายบริษัท ขณะที่ตลาดอสังหาริมทรัพย์โดยรวมของจีนยังคงมีความมั่นคง และสามารถดำเนินการต่อไปได้ตามปกติครับ สำหรับการแก้ปัญหาของ Evergrande เนี่ยรัฐบาลจะทำหน้าที่ออกมาโดยทำตามหลักของกฎหมายนะครับ แล้วก็ดูตามหลักสิทธิของเจ้าหนี้และเจ้าของ และให้ความสำคัญกับการดูแลผู้บริโภค โดยเฉพาะคนที่ได้จ่ายเงินเพื่อรอซื้อบ้านเนี่ย ภาครัฐก็จะมีการเพิ่มสภาพคล่องเพื่อช่วยให้บริษัทอสังหาเนี่ยกลับมาก่อสร้าง และส่งมอบบ้านได้ตามที่กำหนดเอาไว้นะครับ อันนี้ก็อาจจะเป็นครั้งแรกนะครับที่ ทางการจีนเนี่ยออกมาให้ความมั่นใจกับตลาดหรือกับผู้บริโภคนะครับโดยที่ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะเป็นทางฝั่งนักวิเคราะห์เนี่ยที่ออกมา วิเคราะห์หรือว่าตีความกันไปนะครับแต่ครั้งนี้เป็นครั้งแรกที่ธนาคารกลางของจีนเนี่ยออกมาให้คำมั่นโดยตรงซึ่งสิ่งที่ออกมาให้คำมั่นเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการดูแลผู้บริโภคนะครับการดูหลักตามสิทธิ์ของเจ้าหนี้และเจ้าของเนี่ยก็เป็นไปตามที่นักวิเคราะห์เคยคาดการณ์ไว้ก่อนหน้านี้ครับ ข่าวต่อมาครับ แผนระดมทุนเพื่อชำระหนี้ของ Evergrande ล้มเหลวทางการยังยืนยันสามารถควบคุมได้ไม่ลุกลามครับ ถ้าใครจำกันได้เนี่ยก่อนหน้าสัปดาห์ก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีดีลที่ Evergrande เนี่ยจะขายหุ้นนะครับให้กับบริษัทที่ชื่อว่า Hopson Development เพื่อที่เพื่อถ้าเกิดเขาขายหุ้นได้ก็จะเอาเงินมาจัดการสภาพคล่องของเขาได้ใช่ไหมครับแต่ปรากฏว่าตอนนี้เนี่ยดีลดังกล่าวมันก็ล่มลงไปแล้วนะครับนอกจากนี้ดีลที่บริษัทที่ชื่อว่า ถ้าพี่ออกเสียงผิดขออภัยนะครับยู่ชื่อ Property เนี่ยซึ่งเป็นรัฐวิสาหกิจของจีนเนี่ยก็ตอนนั้นเนี่ยมีประกาศว่าจะเข้ามาซื้อสำนักงานใหญ่ของ Evergrande ในฮ่องกงนะครับก็ปรากฏว่าก็ออกมายกเลิกคำสั่งซื้อดังกล่าวนะครับก็ สองดีลนี้นะครับทั้งดีลการซื้อหุ้นของ Hopson แล้วก็ดีลการซื้อสำนักงานใหญ่ของ Evergrande ในฮ่องกงผ่านทางยู่สื่อ Develop Property เนี่ยก็ทำให้การที่จะระดมทุนของ Evergrande ก็สะดุดตัวลงนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ Evergrande ก็กล่าวว่าเขาจะยังคงดำเนินหามาตรการต่างๆเพื่อมาบรรเทาปัญหาสภาพคล่องแล้วก็จะใช้พยายามความพยายามอย่างเต็มที่ในการเจรจาต่ออายุการ ชำระหนี้กับเจ้าหนี้ต่างๆออกไปนะครับ ส่วนทางการจีนนะครับก็ เป็นไปตามข่าวที่แล้วที่ออกมาคือว่ายังคงเน้นย้ำว่าความเสี่ยงของ Evergrande เนี่ยยังคงควบคุมได้และจะไม่ลุกลามเป็นปัญหาเชิงระบบต่อไปครับ ข่าวต่อมาครับ รัฐบาลจีนนะครับเริ่มที่จะถอนคันเร่งเกี่ยวกับนโยบายการปฏิรูปเศรษฐกิจหลังการเติบโตเนี่ยเริ่มเห็นวี่แววการที่มันเริ่มจะชะลอตัวนะครับ ก่อนหน้านี้เนี่ยนโยบายของรัฐบาลจีนเนี่ย มีการพุ่งเป้าไปในการที่จะปฏิรูปธุรกิจนะครับ แล้วก็สร้างความเท่าเทียมถ้าเกิดคำที่เราคุ้นๆในช่วงก่อนหน้านี้ก็คือ Common Prosperity นะครับ ช่วงที่ผ่านมาการที่ออกมาปฏิรูปธุรกิจอย่างเข้มข้นเนี่ยทำให้เศรษฐกิจของจีนในไตรมาสสองเนี่ยมันเติบโตได้น้อยกว่าที่คาดครับ ผลกระทบที่เกิดขึ้นเนี่ยทำให้รัฐบาลจีนเริ่มที่จะพิจารณาจะปรับเป้าหมายการปฏิรูปเศรษฐกิจเนี่ยให้มันช้าลงนะครับไม่ให้ไปเกิดปัญหากระทบในวงกว้างเห็นได้จากการที่ พี บี โอ ซี หรือว่าธนาคารกลางก็ออกมาเน้นย้ำในเรื่องของการสนับสนุนสภาพคล่องให้เพียงพอสำหรับภาคอสังหาริมทรัพย์เพื่อให้สามารถดำเนินการก่อสร้างโครงการต่างๆให้สำเร็จต่อไปได้นะครับ ด้านพลังงานรัฐบาลก็ออกมานะครับบอกว่า จะปรับเพิ่มการใช้พลังงานจากถ่านหินได้ รวมถึงจะยืดหยุ่นนะครับให้ต้นทุนสินค้าที่เพิ่มเนี่ยสามารถที่จะส่งผ่านไปยังผู้บริโภคผ่านราคาขายที่สูงขึ้นได้ด้วยนะครับ ด้านนโยบายการกระจายรายได้นะครับ รัฐบาลจีนก็บอกว่าจะมีการปฏิรูปอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะครับ ทั้งนี้ก็อาจมองว่ารัฐบาลจีนเนี่ยยังคงมีความยืดหยุ่นในการที่จะปรับเปลี่ยนนโยบายได้ โดยเป้าหมายหลักก็ยังคงเน้นในเรื่องของการดูแลเศรษฐกิจเป็นสำคัญต่อไปก่อนนะครับ มาดูข่าวสารต่อมานะครับ ไอ เอ็ม เอฟ ลดคาดการณ์การเติบโตของเอเชีย เตือนความเสี่ยงด้านห่วงโซ่อุปทาน กองทุนการเงินระหว่างประเทศหรือว่า ไอ เอ็ม เอฟ นะครับ ปรับลดคาดการณ์การเติบโตทางเศรษฐกิจของเอเชียในปีนี้เป็น หกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ลดลง หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จากที่คาดการไว้ในเดือนเมษายน เนื่องจากสาเหตุก็มาจากการแพร่ระบาดของโควิดที่พุ่งสูงขึ้นนะครับ ส่งผลกระทบต่อการบริโภคและการผลิตของโรงงาน ทำให้เกิดปัญหาห่วงโซ่อุปทาน และ ไอ เอ็ม เอฟ ก็ออกมาเตือนว่าการหยุดชะงักของห่วงโซ่อุปทานดังกล่าว และแรงกดดันจากเงินเฟ้อเนี่ยจะส่งผลลบต่อแนวโน้มการเติบโตของเอเชียอย่างมาก ทั้งนี้นะครับ ไอ เอ็ม เอฟ เผยว่าการปรับนโยบายทางการเงินของธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดเนี่ยอาจส่งผลให้ต้นทุนการกู้ยืมเงินที่สูงขึ้นสำหรับกลุ่ม อี เอ็ม ในประเทศเอเชียเนี่ยอาจทำให้เงินทุนไหลออกจากเอเชียได้เป็นจำนวนมากครับ อย่างไรก็ตาม ไอ เอ็ม เอฟ ก็ปรับเพิ่มคาดการณ์การเติบโตเศรษฐกิจของเอเชียในปี สองพันยี่สิบสอง เป็น ห้าจุดเจ็ด นะครับ จากเดิมอยู่ที่ ห้าจุดสาม เนื่องจากมีความคืบหน้าในการฉีดวัคซีนที่สูงขึ้นนะครับ แล้วก็ มองว่าจะส่งผลดีให้กับกลุ่มประเทศอาเซียนให้กลับมาเปิดเศรษฐกิจได้อย่างมีประสิทธิภาพครับ ข่าวต่อมานะครับ ข่าวต่อมา อาลีบาบาและ Tencent ครับ ปรับปรุงแอปพลิเคชันให้สามารถแชร์ข้อมูลระหว่างกันได้ ตอบรับนโยบายของรัฐบาลจีน ก็ข่าวนี้ก็จะต่อเนื่องมาจากสัปดาห์ก่อนๆนะครับ ที่บอกว่า อาลีบาบาและ Tencent เนี่ย ซึ่งแต่ก่อนเนี่ยก็จะดูเป็นเหมือนแบบ ผูกขาดการค้าแล้วก็กีดกันการค้าระหว่างกันนะครับ ทั้งสองบริษัทเนี่ยก็ต่อเอ่อตอบรับนโยบายของจีนที่จะพยายามลดการผูกขาดทางการค้าลงนะครับ โดยในสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยอาลีบาบาและ Tencent ก็ร่วมมือกันมากขึ้นนะครับ โดยล่าสุดเนี่ยแอปของฝั่งอาลีบาบาเนี่ยสามารถที่จะแชร์รายละเอียดการซื้อสินค้าเนี่ยไปยังกลุ่มแชทของฝั่ง Tencent ได้แล้วนะครับ ด้านทางฝั่งแอป WeChat ของ Tencent เองก็อนุญาตให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถที่จะส่งลิงก์ไปยังสินค้า ส่งลิงก์ไปยังสินค้าบนแอปพลิเคชันของ Alibaba ได้นะครับ ก็ถือว่าเหมือนกับเชื่อมโยง แพลตฟอร์มของสองเจ้าเนี่ยเข้าหากันมากขึ้นนะครับ มาดูที่ราคาหุ้นนะครับ ด้านการเคลื่อนไหวของราคาในรอบหนึ่งเดือนที่ผ่านมาเนี่ยก็ดีขึ้นทั้งคู่นะครับ Alibaba เนี่ยปรับขึ้นประมาณสัก แปดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ Tencent ก็ปรับเพิ่มขึ้น เก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ประธานาธิบดีสีจิ้นผิงนะครับยังคงย้ำว่าเศรษฐกิจจีนเนี่ยจะต้องเติบโตแบบ digital economy นะครับแต่ก็เน้นย้ำว่าการกระทำดังกล่าวเนี่ยจะต้องมีการกำกับไม่ให้มีการผูกขาดด้วยนะครับอันนี้ก็ดูเป็นแนวโน้มที่ดีขึ้นเกี่ยวกับบริษัทเทคในจีนครับ มาดูข่าวต่อมาครับ อาลีบาบาเปิดเผยแผนขยายธุรกิจคลาวด์ในต่างประเทศครับ อาลีบาบานะครับเปิดเผยแผนธุรกิจด้าน Cloud Computing โดยในปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ยเตรียมจะเปิด Data Center ในเกาหลีใต้และในประเทศไทยครับ เพื่อรุกธุรกิจในเอเชีย และก็จะเข้ามาเป็นคู่แข่งทางการให้บริการ Cloud กับบริษัทสัญชาติอเมริกันอย่าง Amazon และก็ Microsoft ครับ อาลีบาบาเนี่ยยังจะพยายามขยายธุรกิจไปในสิงคโปร์ อินโดนีเซีย และก็ฟิลิปปินส์ด้วยนะครับ โดยการเปิด Data Center ในภูมิภาคเอเชียเนี่ยจะช่วยทำให้ธุรกิจท้องถิ่นสามารถเข้าถึงบริการของ Cloud ของฝั่งอาลีบาบาได้ง่ายมากยิ่งขึ้นครับ ธุรกิจ Cloud ของอาลีบาบาเนี่ย หวังว่าจะเข้ามาเป็นสัดส่วนสำคัญในการสร้างรายได้ให้กับบริษัท หลังจากที่ปัจจุบันนี้มีสัดส่วนอยู่ที่ราวๆ แปดเปอร์เซ็นต์ นะครับของรายได้ทั้งหมด โดยรายได้ทั้งหมดรายได้หลักๆของอาลีบาบาในปัจจุบันก็ยังอยู่ในฝั่งของ e-commerce ครับ ข่าวต่อมามาดูเกี่ยวกับ Healthcare กันบ้างนะครับ เอฟ ดี เอ หรือว่าเรียกง่ายๆว่า อย.ของที่สหรัฐนะครับ เห็นชอบให้วัคซีน Moderna และ Johnson and Johnson เนี่ยสามารถที่จะใช้เป็นเข็มกระตุ้นได้นะครับ โดย เอฟ ดี เอ เนี่ยก็พิจารณาวัคซีน Moderna และ Johnson Johnson เห็นว่าสามารถเป็นเข็มกระตุ้นได้ และก็สามารถที่จะฉีดไขว้กันได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปก็จะส่งต่อไปยัง ซี ดี ซี และคณะกรรมการด้านวัคซีนเพื่ออนุมัติแจกจ่ายต่อไป การอนุมัติครั้งนี้เนี่ยนะครับก็ทำให้ประชาชน ราวๆสัก สิบห้า ล้านคนที่เคยได้รับวัคซีนของ Johnson and Johnson ไป และอีกราว หกสิบเก้า ล้านคนที่ได้รับวัคซีน Moderna ไปแล้ว สอง เข็มเนี่ย สามารถที่จะได้รับเข็มกระตุ้นซึ่งก็ถือว่าเป็นอีกความเคลื่อนไหวที่สำคัญ และก็อาจจะเป็นข่าวดีให้กับบริษัทที่ทำธุรกิจวัคซีนอย่าง Johnson and Johnson และก็ Moderna นะครับ มาดูข่าวสารเกี่ยวกับ tech กันบ้าง Facebook ครับเตรียมแผนจ้างพนักงานกว่า หนึ่งหมื่น คนในยุโรปเพื่อสร้าง Metaverse ครับ Facebook เผยว่า จะจ้างพนักงานความสามารถสูงในทวีปยุโรปจำนวน หนึ่งหมื่น คนในอีก ห้า ปีข้างหน้าครับ เพื่อใช้ในโปรเจกต์โลกเสมือน สาม มิติ หรือที่เรียกว่า Metaverse ของ Facebook นะครับ โดยตำแหน่งงานที่ว่าเนี่ยจะเน้นไปที่วิศวกรเฉพาะทางในยุโรป เช่น เยอรมัน ฝรั่งเศส อิตาลี สเปน โปแลนด์ เนเธอร์แลนด์ และไอร์แลนด์ครับ ผู้บริหารของ Facebook เนี่ยมีมุมมองว่าทวีปยุโรปเป็นทวีปที่มีคนใช้เทคโนโลยีเป็นจำนวนมาก และก็เป็นส่วนสำคัญให้ Facebook เติบใหญ่มาได้ถึงทุกวันนี้นะครับ Facebook มุ่งมั่นที่จะทำให้ Metaverse เกิดขึ้นจริง โดยจะทำให้ยุโรปเป็นต้นแบบของการใช้ชีวิตในโลกเสมือน ทุกคนสามารถสื่อสารโต้ตอบกันได้ในรูปแบบสามมิติ และแม้ว่าจะอยู่ห่างกันคนละซีกโลกก็ตาม ทั้งนี้มีอีกหลายบริษัทยักษ์ใหญ่ที่กำลังลงทุนในการสร้าง Metaverse นะครับ เช่น Microsoft Roblox หรือว่า Epic นะครับ แต่อย่างไรก็ตามก็คาดว่า Facebook เนี่ยนะจะมีส่วนแบ่งการตลาดในธุรกิจนี้เป็นอันดับต้นๆในอีก ห้า ปีข้างหน้าครับ ก็น่าจะเป็นข่าวที่ดีเกี่ยวกับวงการเทคนะครับ ต่อมาครับ มาดูข่าวสารเกี่ยวกับราคาน้ำมันและพลังงาน ไอ อี เอ ปรับเพิ่มคาดการณ์ความต้องการน้ำมันโลก ราคาถ่านหินและก๊าซธรรมชาติที่สูงขึ้นเป็นประวัติการณ์ ส่งผลให้ความต้องการน้ำมันยิ่งเพิ่มสูงขึ้นอีก สำนักงานพลังงานสากลหรือว่า ไอ อี เอ นะครับ ปรับเพิ่มคาดการณ์ความต้องการน้ำมันทั่วโลกในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ความต้องการใช้น้ำมันจะเพิ่มขึ้น ห้าจุดห้า ล้านบาร์เรลต่อวันมาที่ระดับ เก้าสิบหกจุดสาม ล้านบาร์เรลต่อวันครับ ในขณะที่ปี สองพันยี่สิบสอง ความต้องการน้ำมันก็จะปรับสูงเพิ่มสูงขึ้นอีก สามจุดสาม ล้านบาร์เรลมาอยู่ที่ระดับ เก้าสิบเก้าจุดหก ล้านบาร์เรลครับ โดยราคาถ่านหินและก๊าซธรรมชาติที่สูงขึ้น ในปัจจุบันนี้จะยิ่งส่งผลให้ความต้องการใช้น้ำมันสูงเพิ่มขึ้นอีกครับ ก็แน่นอนพอมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นแบบนี้ ราคาน้ำมันก็ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นตามนะครับ ข่าวต่อมาครับ ผลการประมูลก๊าซธรรมชาติยุโรป รัสเซียยังไม่เพิ่มปริมาณนำส่งให้นะครับ ผลการประชุมจัดส่งก๊าซธรรมชาติจากบริษัท Gazprom ของรัสเซียไปยังยุโรปนะครับ ล่าสุดยังไม่ยอมเพิ่มปริมาณการนำส่งให้ตามที่คุณปูตินซึ่งเป็นประธานาธิบดีของรัสเซียเนี่ยเคยออกมาบอกไว้นะครับ ส่งผลให้ราคาก๊าซ ในตลาดอังกฤษเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นครับ นับจากต้นปีมาเนี่ยก๊าซธรรมชาติในตลาดฟิวเจอร์ของที่อังกฤษเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นไปสูงสุดเนี่ยถึงระดับ สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนที่จะชะลอลงมาอยู่ที่บวก หนึ่งร้อยเก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ ส่งผลให้ความเสี่ยงราคาจะปรับเพิ่มขึ้นได้อีกเนี่ยยังคงมีอยู่ โดยเฉพาะในช่วงหน้าหนาวที่ถ้าเกิดว่าอากาศหนาวมันมากกว่าปกตินะครับ อย่างไรก็ตามนะครับยังมีการมองว่าการที่รัสเซียยังไม่เพิ่มปริมาณนำส่งก๊าซที่บอกว่าจะเพิ่มให้นะครับ เป็นไปเพื่อที่ว่าต้องการจะต่อรองให้รัฐบาลเยอรมันเนี่ยอนุมัติโครงการ Nord Stream สอง ที่ยังไม่ได้ข้อสรุปกันนะครับ ก็มองว่า การ ที่ยังไม่เพิ่มกำลังผลิตหรือว่ากำลังการส่งก๊าซเนี่ยน่าจะเป็นข้อต่อรองให้กับโปรเจกต์ก๊าซธรรมชาติอีกโปรเจกต์หนึ่งนะครับ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับ Weekly Wrap ในสัปดาห์นี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามารับชมกันนะครับสำหรับคลิปนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะครับที่ติดตามรับชมรับฟังกันแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ